คิดว่าตอนนี้เนี่ยก็น่าจะได้เวลานะคะที่เราจะเริ่มประชุมกัน ก็ทราบว่าหลายๆโรงเรียนเองเนี่ยก็จะมีการ มีงานเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดช่วงนี้ก็ดีใจมากเลยที่เห็นความสำคัญนะคะ แล้วเราก็มาร่วมกระบวนการด้วยกันนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทราบว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้กันแล้วนะคะ เราทำงานกันไปเยอะมากมายวิ่งไปข้างหน้า มีการออกไปนอกโรงเรียนเยอะแยะนะคะ กระบวนการใน สามสี่ วันนี้เนี่ยเราอยากจะให้โรงเรียนเนี่ยได้มาหยุดนิ่งๆอยู่กับตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง มีความสำเร็จอะไร มีวัตถุ มีอุป มีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเราก้าวข้ามมาได้ยังไงนะคะ ก็ได้ทบทวนตัวเองแล้วเราได้อะไรจากมันบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรจากงานที่เราได้ทำนะคะ แล้วหลังจากที่เราเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้อดีตแล้วเนี่ย แล้วเราก็ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสำเร็จที่ดีๆเนี่ยมากมายนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้อดีตรู้ปัจจุบันแล้วเนี่ยเราก็มาดูซิว่าแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปนะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีความยั่งยืนนะคะ จะพัฒนายังไง และณตรงนี้เรามีปัญหามีอุปสรรคอะไร เราจะวางแผนการแก้ไขได้อย่างไรนะคะ ใน สามสี่ วันนี้คือปกติเรามักจะเป็นการจัดงานเอ่อ เพื่อเติมความรู้กันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการเรียนรู้จากภายในนะคะ เอ่อ เรียนรู้จากสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนของเราเองด้วย ค้นหาตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็จะ ขอนิดหนึ่งว่าเราทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วเราก็เปิดใจนะคะ แล้วเราก็ ร่วมเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นความคาดหวังนะคะว่า เชื่อเลยว่าเราเนี่ยจะได้ เอ่ออะไรดีๆเยอะแยะจากสิ่งที่เราได้ทำมานะคะ แล้วเราก็น่าจะได้อะไรที่เราจะไปทำต่อไปได้นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะนะคะ ก็ก่อนก่อนที่เราจะได้เริ่มเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อยากจะขอแนะนำทีมงานนิดนึงนะคะ เอ่อวันนี้เรามีผู้จัดการมูลนิธิสยามกัมมาจลมาด้วยนะคะ คุณปิยาพรมันทจิตนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังนะคะค่ะ ในวันนี้เนี่ยหรือกระบวนการใน สามสี่ วันนี้นะคะเราได้ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะคะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ ถิระพันธุ์เนี่ยมาเป็นวิทยากรกระบวนการให้เรา ท่านเนี่ย หลายท่านอาจจะพอรู้จักแล้วนะคะแต่ว่าหลายท่านยังไม่รู้จักก็ขอแนะนำนิดนึงว่าท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานของ CivicNet นะคะคือสถาบันการเรียนรู้และพัฒนา ประชาสังคมนะคะและท่านทำงานทางด้านประชาสังคมเนี่ยเยอะมากนะคะอย่างเช่นบางกอกฟอรัมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการบุกเบิกแล้วก็สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวต่างๆเป็นคณะกรรมการปฏิรูป ประเทศไทยนะคะ ก็จะทำเรื่องถึงการอะไรส่งส่งมอบประเทศไทยนะคะอย่างไรให้ลูกหลานนะคะแล้วท่านมีงานเขียนเยอะนะคะในเรื่องของทฤษฎีไร้ระเบียบนะคะการเมืองไทยในสังคมโลกาภิวัตน์ท่านเป็นวิทยากรกระบวนการนะคะมาให้เนี่ยเยอะมากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะในเรื่องของ System Thinking นะคะแล้วก็ต่างๆอีกมากเลยนะคะในเรื่องของกระบวนการเสริมศักยภาพของเราการเรียนรู้จากภายในนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเอ๋อครับ ขอบคุณอาจารย์ต่อยที่เมื่อกี้นำกระบวนการได้น่ารักมากนะครับ เป็นการเรียนรู้ด้วยกายด้วยจิตจริงๆนะครับ ทำให้แต่ละท่านได้ตระหนัก ว่าวิธีการเรียนรู้นอกจากเรียนในห้องเรียนเรียนแบบใช้วิธีการสอน ให้เด็ก ได้ฟังข้อมูลนะครับได้ข้อคิดจากหนังสือแล้ว ยังมีกระบวนการเรียนรู้ทางกายซึ่ง ต่อไปจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราจะเข้าสู่ โลกของการเรียนรู้และคิดแบบองค์รวมนะครับ และผมขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่ สละเวลาวันหยุดยาวนะครับ อุตส่าห์มากันไกลมาเรียนถึงที่นี่ อยากให้ท่านได้ทราบว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเรื่อง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อยากให้ท่าน ได้ตระหนักในเวทีนี้ว่ามันมีความหมายยังไงต่ออนาคตประเทศไทยนะครับ ตอนที่เราเริ่มทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ท่านคงจะจำได้ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาโด่งดังเอาตอนที่ ในหลวงท่าน ได้ให้คำแนะนำนะครับ หลังจากที่เกิดฟองสบู่แตกเกิดขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเราก็ใช้เวลา ประมาณ สี่ห้า ปีในการฟื้นตัวจากฟองสบู่กันขึ้นมา และตอนนี้ก็จับจ่ายใช้สอยกันอย่าง เต็มที่ นะครับเนี่ยถ้าใครได้อ่านไทยรัฐนะครับเมื่อ วันที่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ผมเก็บเอาไว้นะครับ เขียนโดยคุณซูม เฮหะ เฮหะพาที มีคอลัมน์ของคุณซูมพูดถึงเรื่องหนี้ครัวหนี้ครัวเรือนสูง หนึ่งในสัญญาณอันตราย นะครับ ท่านคุณซูมพูดถึงเรื่องของ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีหนี้สินนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สูงขึ้นถึงเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ซึ่ง มันก็สูงมากในแง่ของ จี ดี พี นี่คือสัญญาณอันตรายจริงๆ ท่านก็คงติดตามข่าวสารในโลกของประเทศที่ประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างเช่น สเปนอย่างเงี้ยหรือโปรตุเกสนะครับ เกือบล้มละลายกันทั้งประเทศ และเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่รัฐบาล โปรตุเกสได้ใช้และประชาชนโปรตุเกสได้ใช้จ่ายเงินเกินตัวเนี่ยเขาก็ถูก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยบีบบังคับเหมือนกับ ไอ เอ็ม เอฟ เคยบีบบังคับประเทศไทยให้ปรับค่าของเงินอะไรต่ออะไรต่างๆมากมาย ก็บีบบังคับให้ รัฐสภาของ ของ ของกรีซนะครับ ออกกฎหมายเพื่อปลดข้าราชการ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเห็นจะได้ กรีซเป็นประเทศ พลเมืองไม่มาก ผมไม่แน่ใจว่า สิบ ล้านเท่าไหร่ไม่แน่ใจ เพราะข้าราชการ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนี่จำนวนไม่น้อย นะครับ แล้วคิดดูครอบครัวคนทั้งหลายเนี่ย นะครับ มันก็คงเหมือนกับสมัย ก่อนเกิด สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เมื่อเศรษฐกิจไทยสมัย พระปกเกล้าได้รับผลสะเทือนจาก โลกาภิวัตน์คือฟองสบู่แตกในสหรัฐอเมริกา และลามมาถึงประเทศไทยใน สามสี่ ปีให้หลัง ทำให้ข้าราชการจำนวนหนึ่งต้องถูกปลดออก สมัยก่อนเขาเรียกว่าต้องอะไรครับ ต้องดุล ดุลก็คือการปรับดุลงบดุลของงบประมาณใช้จ่ายของรัฐบาลให้เข้าคงที่แหละ ถึงมีการเอาข้าราชการจำนวนหนึ่งออก นี่คือกรีซเจอแล้ว โปรตุเกสเจอแล้ว สเปนเจอแล้ว อิตาลีก็มีสิทธิ์ที่จะเจอ นะครับ และต่อไปเท่าที่ดูแล้วเศรษฐกิจของ จีนของอินเดียก็มีสิทธิ์จะชะลอตัวลงระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาพูดถึงนี่ก็คือว่า ต่อไปนี้ระบบเศรษฐกิจของทุนนิยมเนี่ยจะหาความแน่นอนยาก มันจะไม่โตขึ้นไปเรื่อยเรื่อยๆหรอก มันจะโตแล้วก็ฟุบ อาจจะโตแล้วก็ฟุบอีกก็ได้ แต่การฟุบของแต่ละประเทศจะยาวนานแค่ไหนไม่มีใครทายได้ ก็นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความเราต้องเตรียมตัว ที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอนของอนาคตแล้ว นะครับหรือแม้กระทั่งคุณครูท่านทั้งหลายเป็นข้าราชการเนี่ยท่านก็อย่าวางใจว่าเมื่อท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยจะมีเงินใช้ตลอดนะเพราะดูเรื่องปัญหากบขเห็นไหมครับเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยมันมีที่ว่าที่ท่านอุตส่าห์ทำงานดีอกดีใจพอเกษียณแล้วไม่ต้องเหนื่อยแล้วมีเงินบำนาญใช้ ก็ไม่แน่ ถ้าเงินนั้นมันหายไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามาเรียนรู้กันครั้งนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นการเรียนรู้การเรียนการสอนสำหรับเยาวชน แค่เศรษฐกิจพอเพียงแบบทำไร่ทำนาทำสวนอะไรต่างๆแล้วแต่ขอให้เห็นโลกทั้งโลกว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ได้ นะครับเราจะใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ได้เราจะต้อง มีอะไรครับวิถีชีวิตที่พอเหมาะพอสมพอประมาณ เพราะความไม่แน่นอนของโลกมันสูงเหลือเกิน เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจสร้างความ แข็งแกร่งให้กับครอบครัวสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจตัวเองและสร้างความแข็งแกร่งให้กับ ชุมชนเพราะต่อไปเนี่ยถ้ารัฐบาลมีเงินไม่พอและผมไม่คิดว่าจะพอแน่ในอนาคต เงินทองสวัสดิการทั้งหลายที่เป็นประชานิยมกันตอนนี้นะครับอีกต่อไปมันจะไม่มีอีกแล้วมันจะลำบาก การดูแลรักษาพยาบาลการดูแลคนในครอบครัวทั้งหลายจะ ถ้าไม่ดูแลให้ดีๆใช้เงินมหาศาล ใครเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยกันสักคนในครอบครัวท่านก็รู้ดีว่าต้องใช้จ่ายเงินขนาดไหน เพราะฉะนั้น การจัดการเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมันจึงมีความหมายลึกซึ้ง มีความทันสมัยมากนะครับเพราะฉะนั้น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงที่คุณครูทั้งหลายเนี่ยนะครับได้นำมาใช้ในโรงเรียนและเผยแพร่ทำเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยผมอยากจะขอกล่าวตอนต้นว่าเป็นเรื่องที่มีค่าและมีความหมายอย่างยิ่ง ในอนาคต จากนี้เป็นต้นไปจนถึงผมคิดว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าโลกยังจะเผชิญทั้งโลกเพราะฉะนั้นประเทศใดก็ตามที่ มีความสามารถในการสร้างสมดุลให้แก่ชีวิต ตนเองให้แก่ครอบครัวให้แก่ชุมชนและประเทศชาติได้ประเทศนั้นเนี่ยจะรับแรง ที่พลิกผัน และความเป็นอนิจจังของโลกได้ดีนะครับอันนี้ก็อยากจะกล่าวให้ฟังว่าที่ท่านกรุณาสละเวลามาทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายในอนาคตอย่างยิ่งไม่ใช่แก่นักเรียนอย่างเดียวแต่ตัวเองและครอบครัวและชุมชนของเราด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาถอดบทเรียนกันยังไงดีล่ะนะครับเพื่อให้ความรู้นี้มันเข้าไปอยู่ในเนื้อในตัว ไม่ใช่แค่อยู่ในตำรา เอาไปสอนเด็กเอาไปประเมินผลเอาไปทำ เค พี ไอ ไอ้นั่นเป็นเป็นผลพลอยได้ในระดับหนึ่งแต่แก่นแท้ของมันเนี่ยคือเอามาใช้กับชีวิต นะครับของตนเองให้ได้ผมคิดว่าอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่กระบวนการเรียนรู้แบบ คุยกันธรรมดาธรรมดาทั่วไปได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับใครได้ทำอะไรวิทยากรมีข้อคิดอะไรอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญของกระบวนการเรียนรู้คือการซึมซับทบทวนครุ่นคิด แล้วจัดการชีวิตของตนเองให้พอดี จัดการชีวิตของตนเองให้พอดีจัดการชีวิตและความสมดุลระหว่าง ชีวิต ความเป็นครูและชีวิตของความเป็นพ่อเป็นแม่คน หรือ เป็นอะไรครับ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ของเราหรือ เป็นผู้นำที่ดีในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็นชีวิตของท่านท่านจะมีหลายบทบาทท่านไม่ได้มีบทบาทความเป็นครูอย่างเดียวหรอกท่านมีหลายบทบาทในชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะสร้างความสมดุลยังไงอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ครั้งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ครั้งนี้มันจะเป็นการ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนครูด้วยกันและระหว่างวิทยากรกับท่านและระหว่าง ตัวท่านเองกับพวกน้องๆซึ่งจะเป็นคนที่อยู่ใน กระบวนการจด สิ่งที่ท่านได้พูดได้คุยเพื่อเอาทำเป็น ความรู้นะครับเขาก็จะมีส่วนสนทนากับท่านด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับเนื่องจากเรามาที่นี่เนี่ยโรงแรมนี้หรือรีสอร์ทแห่งนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง คือ เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาพยายามจะใช้เศรษฐกิจพอเพียงหรือการพัฒนาที่ยั่งยืนมาทำกับระบบธุรกิจของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวสักประมาณห้าโมงครึ่งเราจะเชิญเจ้าหน้าที่บางคนมาเล่าให้ท่านฟังว่ารีสอร์ทตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเขาได้ทำอะไรนะครับเขาปลูกผักเองหรือเขาใช้ทำน้ำยาสระผมเองหรืออะไรต่างๆรวมทั้งการจัดภูมิทัศน์เนี่ยท่านอาจจะได้เดินดูดูความสวยความงามของรีสอร์ทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ของเราจะ ผมจะไม่พยายามให้เรียนแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวอยากให้ท่านได้เรียนรู้จากการเดินไปสัมผัส ในมุมต่างๆของรีสอร์ทเพราะว่าการจัดความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับสิ่งก่อสร้างนะครับความสมดุลของการใช้พลังงานของการปลูกผักกินเองหรือการจัดการขยะเหล่านี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าในโรงเรียนของท่านก็ได้ทำไปบ้างแล้วไม่มากก็น้อยอะไรทำนองนี้ท่านจะได้มีข้อคิดใหม่ๆไปด้วยมันทำให้ มันเป็นกึ่งๆนะครับทัศนศึกษาไปด้วยในตัวนะฮะจะได้สนุกด้วยนะครับจะได้ผ่อนคลายไปด้วยไม่อยากให้ท่านจะต้องมา อุดอู้อยู่แต่ในห้องแล้วก็เรียนกันใช้สมองอย่างเดียวอยากจะให้เรียนทั้งกายด้วยจะได้เป็นความสุขไปด้วยในตัว นะครับ นี่คือกระบวนการ และที่สำคัญคืนนี้เราก็จะมีทุกๆครั้งที่มีการ มาเข้าเวิร์กช็อปกับผมเราก็จะมีการชมภาพยนตร์กัน ภาพยนตร์คืนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจซึ่งก่อนจะชมเนี่ยผมก็จะเล่าให้ท่านฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ ครั้งนี้นะครับ เราพยายามที่จะให้ ทุกท่านได้เรียนรู้ ในลักษณะหลาย หลายมิติ หลายระดับเพื่อเอาไปใช้ได้กับชีวิตจริงนะฮะ